สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามพี่เรผ่านช่องทาง YouTube นะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนเลยครับ ตอนนี้โอ้โห ยอดซับ ยอดวิวดีมากๆเลย เอฟ ซี พี่เลน่ารักน่ารักมากเลย เมื่อวานน้องอายุ สิบหก สิบเจ็ด เอง นะครับ ทักทายคุยกันเข้ามาบอกว่า เออ พี่เลเนี่ยผมอยาก มีรายได้ระหว่างเรียนนะครับ ไม่อยากรบกวน เอ่อ พ่อแม่ โอ้โห เป็นความคิดที่ดีมากๆเลยครับ น้องอยากหารายได้ใน ในระหว่างเรียน แล้วก็โอ้โห อายุแค่นี้ถ้าน้องคิดได้ขนาดนี้แสดงว่า โตขึ้นเนี่ยน้องก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ อ่า แล้วก็อีกน้องหลายๆท่านเลยที่ inbox หรือทักแชทเข้ามาหรือแม้กระทั่งโทรนะครับ ยินดีเลยนะครับ ยินดีเลยไม่ต้องเกรงใจเรา ชอบ เอ่อ เขาเรียกว่าจริตตรงกันแล้วนะครับ คุยกันได้เลย เอามา วันนี้มาดูพี่เบิ้มพี่เลดีกว่านะครับ เป็นหน้าวัวใบ นะครับ หน้าวัวใบหรือที่เขาอาจจะเรียกกันทั่วไปว่า โชคเก้าชั้นนะครับ เป็น สกุล เอ่อ อ้าว จำไม่ได้แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวขึ้นให้ครับ มันมีสกุลของมันอยู่ <laughs> นะครับ เออ แต่ให้ดูก่อน ให้ดูไซส์ก่อน อย่างนี้พอจะเรียกพี่เบิ้มได้ไหมครับ ไซส์ขนาดนี้อยู่กับกระถางแบบนี้ไม่น่าจะ work ดังนั้นพี่เลก็จะต้องหาสถานที่ให้เขานะครับ สถานที่ของเขาคืออะไรมาตามมาดูเลยนะครับ <laughs> สถานที่เขาก็จะ มันก็อยู่ไม่ไกลเลยครับ ห่างกันไม่กี่เมตรเนี่ย จากจุดนี้นะครับ เพียงแต่ว่าพี่เลก็จะต้องหา ทำเลให้เขาแล้วมา งั้นวันนี้เรามาดูเครื่องปลูกที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ เพราะส่วนใหญ่ เครื่องปลูกเราจะปลูกลงกระถาง แต่นี่มันไม่ใช่กระถาง มันคืออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> มันก็คือการเอาอิฐประสานหรืออิฐ เอามาก่อนะครับ ก่อทำเป็น ผนังกั้นไม่ให้เครื่องปลูกหลุดลุ่ย อ่า มา มาดูกันเลย สิ่งแรกเลยที่ต้องเตรียมก็คือเตรียมพื้นนะครับ พื้นของพี่เลเป็นพื้นที่ปูด้วย อิฐมอญนะครับ ซึ่งจริงๆอิฐมอญก็มีมีคุณสมบัติในการรักษาความชื้นด้วยนะฮะ ดังนั้นพี่เรก็แค่ทำความสะอาดแล้วก็ รด น้ำยากันเชื้อราลงไปรอบหนึ่ง ผสมไตรโคเดอร์มา อี เอ็ม อะไรพวกนี้ลดไปแล้วนะครับ ทีนี้ คือในระหว่างทำเอาจริงๆก็อยากให้เพื่อนๆเห็นกระบวนการทำนั่นแหละ แต่ว่า พี่เรไม่มีตากล้องนะครับ ก็คือทำเองอะไรเองอ่ะงั้นเอามาให้ดูทีละตัว เริ่มจากพี่เล่ใช้ถ่านนะครับ ที่มีคาร์บอน กันความชื้นแล้วก็ช่วยเอาจริงๆมันก็มีธาตุอาหารของพืช ที่จะเอาไปใช้อยู่ด้วยนะฮะอ่ะถ่านนะหลักๆใช้ถ่านใส่พอประมาณนะครับ ตัวที่สองพี่เล่ใช้หินภูเขาไฟเบอร์ จำไม่ได้แล้วน่าจะเบอร์สองไหมไซส์นี้เอาเป็นว่ามีอะไรก็ใส่ไปนะครับ ตัวที่สามพี่เลใช้กรวดแม่น้ำนี่ฮะ กรวดแม่น้ำมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะฮะเหตุผลก็แค่เอามาช่วยในเรื่องของ เอ่อการ ก้นกระถางหรือก้นพื้นมันแฉะนะครับอ่า สามอย่างครับที่พี่เลใส่ลงไปแล้วที่ขาดไม่ได้เลยเห็นไหมเอ่ยสตาร์เกิลจีครับ พี่เลใส่สตาร์เกิลจีเข้าไปด้วยกันแมลงนะฮะก็โรยออสโมโคส สักกำมือหนึ่งนะฮะนี่เองคือการลองก้นในเมื่อเราลองก้นเสร็จแล้วพี่เลก็จะรด
อ่าโอเค ใน
น้ำลงไป อีกรอบหนึ่งในนี้มีส่วนผสมของ อี เอ็ม ไตรโคเดอร์มา แล้วก็น้ำส้มควันไม้เห็นไหม พี่เลไม่ค่อยพลาดพวกนี้ก็คือ จะใช้ในเรื่องของการผสม กับเครื่องปลูกตลอดเลยนะครับ มันมีความรู้สึกว่ามันอุ่นใจมามาดูส่วนผสมที่ต้องใช้เลยเครื่องปลูกวัตถุดิบหลักไม่มีอะไรมากมายเลยครับ มะพร้าวสับนะครับเป็นไปได้อยากให้เอาสับใหญ่แต่พี่เลไม่มีก็เลยได้สับเล็ก จริงๆปลูกไม้ใหญ่ต้องสับใหญ่นะ นะครับเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการคงอยู่ของเครื่องปลูกให้นานนะครับ อัตราส่วนพี่เลใช้มะพร้าวสับสามส่วนนะครับส่วนที่เห็นเล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็มีเพอร์ไลท์นะครับที่เป็นหินเพอร์ไลท์เพอร์ไลท์จะช่วยทำให้มะพร้าวสับมีอายุการใช้งานที่สูงขึ้นนะครับก็แล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบาย ความซุย เพิ่มออกซิเจนนะครับช่องว่างอีกตัวหนึ่งเห็นไหมพี่เลก็จะใส่ในเรื่องของหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่เมื่อกี้เอารองก้นไปด้วยแล้วก็ใส่ไปด้วยนะครับ แล้วก็มีกรวดแม่น้ำซึ่งโอ้อาจจะไม่ค่อยเห็นในนี้มีหรือเปล่า อ่ะลองสุ่มดูนะครับกำมาหนึ่งก็อ่าเห็นไหมมีนะครับมีกรวดแม่น้ำนะครับแล้วก็ ใส่ออสโมโคสสูตร สิบสาม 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 นะครับละลายช้าไปหนึ่งกำมือคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่สตาร์เกิลจีสองช้อนทั้งหมดอยู่ในนี้คลุกเคล้ากันไปนะครับแล้วก็เอามา ลงก้นนะครับ กระถางไปเลย อ่าโอเค แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เอาเครื่องปลูกลง ความหนาก็โดยพอประมาณนะครับ พี่เลเดี๋ยวนะจิ้มก่อน หนาประมาณนี้ครับเออสาเหตุที่ไม่อยากเอาหนาเยอะไปกว่านี้ เพราะเกรงว่าข้างล่างเนี่ย มันจะ หมัก ความชื้นหนักจนเกินไป เพราะว่า ไม้พวกนี้มันมีรากอากาศอยู่แล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็เลี้ยง รากที่มันโผล่ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ อ้าวเพื่อนๆอาจจะตกใจนะ <laughs> เพื่อนๆน้องๆอาจจะตกใจว่าพี่เล่เอามาทำอะไรอ่าอันนี้เอ่อถ้าคลิป YouTube นี้ออกอากาศไปคาดว่าน่าจะ เป็นการปฏิวัติการปลูกต้นไม้นะครับ มันก็ไม่ใช่เทคนิคหรืออะไรที่เอ่อ พี่เล ลอกเลียนแบบใครนะครับ ไม่เลย อันนี้คิดเอง <laughs> ก็คือใช้ขวดน้ำนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะเอ่อเติมความซ่าให้กับต้นไม้ก็คือ ขวดน้ำอัดลมนะฮะจะสังเกต ที่สำคัญต้องฝาสลับกันด้วยนะฮะอ๋อไม่ใช่ครับ มันเป็นเรื่องความบังเอิญ เอาเป็นว่า <laughs> พี่เลใช้ขวดน้ำนะครับ เอ่อ คว่ำลงแบบนี้ สาเหตุเดียวที่พี่เลต้องการก็คือประหยัดเครื่องปลูกครับ <laughs> เพราะพี่เลสังเกตว่าเวลาเราใส่เครื่องปลูกพวกมะพร้าวสับที่มันเพียวๆ แล้วพอสี่เดือนห้าเดือนหรือ มันนานไปเนี่ย ไอ้มะพร้าวสับมันย่อยสลายไงครับ บางทีไอ้พวก หินเพอร์ไลท์หรือพวกหินภูเขาไฟอ่ะมันเอาไม่อยู่นี่ไงพี่เลใช้ตัวช่วย นะครับ จะได้ลดมลภาวะด้วยขยะ ที่มันล้น บ้านเมืองมันจะได้มาอยู่ในกระถางต้นไม้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเปล่า ถ้าจะถามว่าน้ำเปล่าผสม อี เอ็ม ไอ โอ ก็ถ้าเป็นรุ่นน้องพี่เลพี่เลก็จะบอกว่าเออแล้วแต่มึงเลย <laughs> คือสนิทกันแล้วเป็นพี่เป็นน้องแล้วพูดมึงกูได้ใช่ไหมฮะอ่ะโอเคก็ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วพี่เลก็ใส่เครื่องปลูกลงไป นะ นี่ฮะ อย่างที่บอกไม่งั้นเครื่องปลูกถ้านานไปเนี่ย มันจะแน่นนะครับ เพราะว่ามันย่อยสลาย แต่ไอ้ขวดพวกนี้มันก็ยังอยู่ มันจะช่วยเพิ่มความโปร่ง ไม่รู้ว่ามีทฤษฎีแบบนี้ถูกบัญญัติลงมา ในการทำต้นไม้ไหม แต่พี่เลทำแล้วนะครับ และได้ผลดีด้วย ทั้งประหยัดเครื่องปลูก ทั้งเพิ่มโพรงอากาศให้กับ กระถางเราด้วย ลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วที่ใส่น้ำก็เลยคิดเล่นๆว่า อ๋อ บิดฝาไม่ต้องแน่น เกิดเดี๋ยวมันค่อยๆซึม ค่อยซึม เพิ่มความชุ่มชื้นข้างใน เห็นไหม ลองดู ลองดู น่าสนุกดีออกนะครับ อีกนิดนะครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เห็นไหมฮะ วิธีการวางขวดของพี่เลก็คือ วางลักษณะเป็นฐานให้กับต้นไม้ จริงๆแล้วมันก็กันโยกด้วยนะครับ กันเอ่อเวลาเราตั้งมันจะได้มีตัวค้ำยัน แล้วซึ่งพี่เลก็ วางรูปแบบต้นไม้แล้วว่าในเมื่อลักษณะต้นไม้มันรูปทรงโค้งแบบนี้เราก็ต้องดูหน้าไม้นะฮะซึ่งเอาจริงหน้าไม้ที่สวยเนี่ย มันก็ต้อง เตรียมไว้ <laughs> ตั้งแต่การการจัดวางเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไปวางเนี่ยเราก็จะเก้ๆกังๆจะวางยังไงดีเห็นไหมฮะ รูปทรงไม้มันมีส่วนโค้งแบบนี้ ดังนั้นหน้าไม้มันก็จะต้องโดดเด่น นี่ไม้หน้าไม้มันอยู่ตรงนี้นะฮะ นะครับเวลาคนมองเขาก็จะมองจากด้านนี้ โอเคงั้นมาลุยกันโอ้เพื่อนๆครับเป็นไปตามคาดเลย ไม้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ปลูกนานขนาดนี้พี่ว่ามันก็หลายสิบปีพอดีพี่เรก็ไปซื้อเข้ามานะฮะไม่ได้เลี้ยงดูตั้งแต่แรกแล้วคิดดูสิครับ เลี้ยงไว้ในกระถางไซส์แบบเนี่ย <laughs> มันพอดีเป๊ะเลยฮะมันพอดีเป๊ะเลยแล้วก็อย่างที่บอกเป็นไปตามคาด ก้นกระถางเนี่ย เละเลยครับคำว่าเละคืออะไรก็ เครื่องปลูกหรือแม้กระทั่งรากที่อยู่ก้นเลยเนี่ย มันมันมันแทบจะบี้เป็นเนื้อเดียวกันเลยอ่าดังนั้นพี่เลเห็นท่าไม่ดีพี่เลใส่นี้เพิ่มเลยครับ พี่เลใส่หินภูเขาไฟเพิ่มเลยเพราะอย่างน้อยเนี่ย มันจะช่วยให้เครื่องปลูก มันไม่ไม่แฉะจนเกินไปเพราะถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้ช่วยนะครับมะพร้าวสับเนี่ยต่อไปมันนานวันเข้ามันก็จะอัดอัดเข้าไปแล้วมันก็จะอมน้ำอมน้ำแล้วก็ปัญหารากเน่าก็ตามมานะฮะงั้นพี่เลก็เพิ่มเรื่องของ หินภูเขาไฟเข้าไปด้วย นะครับแล้วอันนี้ส่วนผสมใหม่นะครับอันเก่าจบแล้วพี่เลใส่ได้ประมาณนี้พอเดี๋ยวอันใหม่เนี่ย พี่เลก็ใส่มะพร้าวสับนะครับแล้วก็หินภูเขาไฟ อ่าแล้วก็โรยซาเกิลจีหน่อยนึงแล้วก็ ใบหมากก้ามปูหน่อยเดียวนะครับอันนี้ไม่ค่อยเน้นมากเพราะว่ามันอยู่ข้างหน้าแล้ว หมายถึงว่าจะเอามาโรยกลบตรงนี้ให้รักษาความชื้นเท่านั้นเองแล้วก็แต่ง แต่งหน้ากระถางให้มันดูดูสวยงามนะครับโอเคเดี๋ยวเสร็จจากนี้จะถ่ายภาพอัปเดตนะครับอ่าทีนี้ส่วนเพื่อนๆท่านใดเนี่ย ไม่มีหินภูเขาไฟนะครับส่วนหนึ่งที่พี่อยาก อยากได้เพิ่มเลยก็คือถ่านแต่มันหมดเนี่ยถ้ามีถ่านก้อนเนี่ยใส่ ใส่ ระหว่างสับวางได้นะครับแล้วก็ เอาเครื่องปลูกตัวเนี้ย ผสมเข้าไปเหมือนกับใช้ เครื่องปลูกตัวนี้มาอุดรอย รอยรอยต่อระหว่างระหว่างถ่านเนี่ยโอ้ถ้าได้ถ่านจะสวยมากเลยช่องเนี้ย นะครับสักก้อนใหญ่ๆ สามสี่ ก้อนมาวาง มาวางสับวางกันแล้วค่อย กลบด้วยมะพร้าวสับนะครับ อ่าโอเคครับเรียบร้อยนะครับ ถังอ่าถังน้ำพี่เลที่มันเอ่อ ไม่มีอะไรมาบดบังเลยวันนี้ได้ พี่เบิ้มนะฮะอ่าพี่เลใช้ชื่อพี่เบิ้มเลย ได้พี่เบิ้มเข้ามา เอ่อ ดูแลละ <laughs> ดูแลในเรื่องของสายตานะครับ ก็ทำให้ ภูมิทัศน์ในมุมนี้เนี่ย มันก็มีจุดเด่นที่น่ามองมากกว่า ถังน้ำนะครับ นั่นก็คือ พี่เบิ้มหรือโชคเก้าชั้นนะฮะจบแล้วนะครับ พี่เรก็ใช้มะพร้าวสับนะครับ ปิดหน้าเยี่ยงนี้ แล้วในระหว่างที่รากยังเดินไม่ดีสังเกต พี่เลใช้ตัวหนอนนะครับ หรืออิฐประสานหนุนไว้ด้านข้างด้วยนะครับ เพราะว่ารูปทรงของพี่เบิ้มเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนไม้เอนชายนะครับ และหน้าไม้เขาก็อยู่ประมาณนี้ อ่าเผื่อเพื่อนๆเอาไอเดียนี้ไปแต่งบ้านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ